สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง การสร้างตัวละครนะครับแบบง่ายๆที่เราต้องคำนึงถึง ห้า สิ่งนี้นะครับ อย่างแรกนะครับคือ establish goal and motivation นะครับเป้าหมายนะฮะของตัวละครต้องมีนะครับนะเพราะว่าเป้าหมายของตัวละครหลักเนี่ยก็จะเป็น อ่าจะเป็นอะไรนะครับจะเป็นเป้าหมายของเรื่องนะครับเป็นเส้นทางนะครับที่จะดำเนินเรื่องนะครับนะ บางทีเนี่ย เราคิดว่าเฮ้ย มันเป็นนิยายรักไงเป้าหมายมันต้องมารักกันไงอันนี้คือเป้าหมายของคุณนะฮะไม่ใช่เป้าหมายของตัวละครครับ เป้าหมายของตัวละครเนี่ยเขาจะมีอ่า deep อะไรของเขานะฮะ แล้วก็มี motivation นะมีแรงขับเคลื่อนนะฮะที่จะให้ดำเนินชีวิตไปยังไงอะไรต่างๆนะครับเขาจะมีรสนิยมอะไรของเขามีไลฟ์สไตล์เป็นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เขาก็ไปเจออะไรยังไงนะครับแล้วก็มีสิ่งที่กีดขวางนะครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะจับพลัดจับผลูแล้วก็เฮ้ยมามาเจอกันได้นะครับมันก็ต้องมีอุปสรรคเรื่องต่างๆนะครับที่มันต้องต้องขัดขวางนะครับมันมันไม่ได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ามันได้ง่ายๆนี่ก็คือมันมันก็จบแล้วนะฮะมันก็จะเขียนไม่ออกนะครับมันก็จะตันไปนะฮะ คือ เราต้องดูนะครับการสมมุติเราจะจับคู่เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเราไปซื้อหมามาสองตัวนะครับตัวผู้ตัวเมียขังไว้ในบ้านแล้วมันก็นะฮะผสมพันธุ์ออกลูกกันนะครับก็จบนะฮะมันไม่มีอะไรนะครับนี่คือเราจับไว้ให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันออกไปนะครับ ไปนอกบ้านเนี่ยแน่นอนนะครับมันต้องไปเจอเจ้าถิ่นนะฮะ เจอโดนลุมสกรรมโดนลุมกัดนะครับไปเจอตัวเมียแล้วมันแบบมันเป็นอะไรนะ มันมันมันมีเจ้าของแล้วหรือว่ามันเป็นเจ้าถิ่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ มันก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะครับกลับมาเหงาหงอยนะครับแบบ อืมหมาตัวเมียไม่โอเคนะฮะแบบมีมีแฟนแล้วอะไรต่างๆก็มันก็จะมีเรื่องราวอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาไปหาคู่ของเขาเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจับคู่ให้เขามันมันก็อยู่ในคอกนั้นนะฮะเนื้อเรื่องมันก็จะไม่สามารถที่จะมีอะไรได้นะครับมันก็กลายเป็นว่าเราต้องพาออกมามันเนื้อเรื่องที่แบบ นึกออกปะ ที่แบบว่าจะทำให้มันดำเนินเรื่องไปได้แล้วก็เอ้ยพาหมาไปเดินเล่นไปนั่นนู่นนี่นึกอะไรต่างๆสุดท้ายมันกลับมาที่เดิมมันก็คือมันก็อยู่แค่นั้นนะฮะคือขอบเขตเรากำหนดไว้ให้เขาแล้วเนี่ยว่าเขาอยู่ตรงนั้นฉะนั้นเป้าหมายครับของตัวละครเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเราเป็นตัวกำหนดให้เราเราต้องคิดว่าเฮ้ย เหมือนเราไปผจญภัยใน setting นะฮะเหมือนเราแบบ ทำเกมอะนึกออกไหมคือเราเหมือนเราสร้างเกมขึ้นมาแล้วตัวละครเราเนี่ยจะต้องไป บุกบุกป่าฝ่าดงอะไรต้องไปต่อสู้อะไรมากมายนะครับ ไปดูมีตรงนั้นซ่อนอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่นะฮะทำ quest อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะผ่านไปถึงวัตถุประสงค์คือเป้าหมายนะครับของภารกิจนะครับคือของเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงอะไรต่างๆเราลองนึกประมาณนี้นะครับนึกเหมือนเราเล่นเกมหรือว่าเราสร้างเกมสร้างด่านให้เขาแล้วก็คือเขาต้องไปดำเนินการอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นไอ้ลักษณะอะไรต่างข้อบกพร่องนะฮะของเขาอะไรต้องต้องมีนะฮะทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ prioritize trait นะครับก็ตัวละครมันจะมี trait นะฮะนะไม่ใช่ treatment นะครับนะสระผม ก็คือมี trait นะครับหลายหลายอย่างนะครับ เช่นเออไอ้นี่มันขี้เกียจนะฮะไอ้นี่มันแบบ greedy นะครับเป็นแบบพวก โลภมากนะครับนะฮะอะไรต่างๆนะครับขี้เกียจนะฮะอยากได้ของคนอื่นเขา แล้วก็ หื่นอะไรต่างนะครับ ข้อดีมันคืออะไร ข้อดีมันคืออาจจะอาจจะรวยอะไรต่างๆนะนั่นนี่คือนั่นคือ trait ของเขาสมมติว่าตัวนี้นะ ตัวมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีเนี้ย เราจะต้อง อ่าแสดงให้รู้นะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าเฮ้ย trait เป็นอย่างเงี้ยเราบอกเลยว่า trait เป็นอย่างเงี้ยมันมีขี้เกียจมันอย่างนั้นคือมันอะไรวะเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปบ้างนะ มันขี้เกียจนะฮะมันหื่นใช่ไหม มันโลภอยากได้ของคนอื่นเขานะฮะ แต่ว่ามันมันก็รวยอ่ะสี่อย่างอ่ะ trait เนี่ยตัวนี้ ทีนี้เราจะต้องแบบ priority นะครับนะ prioritize ว่าไอ้ trait เหล่านี้เราจะแสดงออกมาอย่างไงนะครับ หลายๆคนเนี่ยคือ info dump นะครับ info dump เป็นไงคือแบบ ตุ้มนะฮะเป็นพืชเลยเขียนประวัติมานี่นี่นี่มันมันรวยมันขี้เกียจมันหื่นอะไรต่างๆคือประมาณเนี้ยเหมือนเราเขียน trait ไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกเขาไปเลย อันนี้ก็คือมัน tell not show นะครับนะฮะแต่วิธีการเขียนนิยายคือ show not tells ก็คือเราจะต้องบอกว่า เนี่ย เนี่ยมันสมมุติมันรวยนะฮะเราก็ต้องมีฉากที่แบบ มันกินหรูหรานะครับจิบไวน์นั่นนู่นนี่รถซุปเปอร์คาร์อะไรต่างๆนะครับ คือคฤหาสน์หลังใหญ่อะไรเงี้ยคืออ่ะอันเนี้ยเป็นตัวบอกว่า trait ของมันเนี่ยก็คือมันรวยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ อาจจะแบบไปเที่ยวทะเลเห็นสาวนั่นนู่นนี่นะครับ หื่นนะฮะคือแบบนะฮะการงานไม่ทำอะไรต่างๆคือแบบเพื่อนมาคุยแบบ แล้วพ่อมาด่าอะไรครับเอ้ยไม่ทำงานมากๆอะไรมาว่าไปนะครับก็คือแบบเออมันก็อ้างนู่นอ้างนี่อะไรต่างๆนะครับก็นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือ prioritize ของ trait คืออะไรนะครับนะเราก็แสดงไปทีละอย่างไอ้อย่างนี้รวยไอ้นี่ขี้เกียจไอ้นี่แบบ อยากได้ของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะไอ้นี่โลภอะไร อ่าแล้วก็หื่นอะไรต่างๆคือเราก็ค่อยแสดงไปนะครับ ในข้อดีก็มีนะครับแล้วตัดตัวละครนะฮะก็ลำดับเหตุการณ์ไปว่าที่เราจะแสดงนะครับอันไหนก่อนอันไหนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ในแต่ละอย่างนะครับ ก็อาจจะได้แบบแต่ละที่ที่อาจจะได้แบบอย่างน้อยหนึ่งตอนแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ believe the lie นะครับนะ believe the lie มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพื่อนโกหก นะครับนะเพื่อนโกหกนะครับ แล้วเราจะต้องไปเชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าเออเฮ้ย เพื่อนโกหกเอาตัวรอดเราก็ไปเชื่อเขานะครับโดยคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่เชื่อกันนะฮะ คืออย่างนี้นะ อ่า ความ believe the lie หมายความว่าเขาเชื่อในสิ่งที่ มันไม่ถูกนะฮะอย่างเช่นแบบว่า คุณจะต้อง พึ่งตัวเองเท่านั้นนะฮะคุณจะต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น นะมันจะมีความเชื่อผิดๆอยู่ นะเราจะพึ่งตัวเองเท่านั้นนะครับแต่โดยความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ นะครับเราต้องพึ่งคนอื่นนะฮะเราต้องพึ่งอื่นไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนเราเกิดมาแบบพึ่งตัวเองไม่จริงนะฮะก็ถามว่าเกิดมานะแม่ไม่ให้นมเป็นไงตาย นะฮะร้องตาย นะครับแล้วก็คือเรี่ยวแรงกำลังเราก็ไม่มีอ่ะเดินก็ไม่ได้เนี่ยจะไปทำยังไงนะใครจะอาบนงอาบน้ำเปลี่ยนผ้าองค์ผ้าอ้อมอะไรต่างๆผมเน่าแบบจมขี้ตายอย่างเงี้ยนะใช่ไหม แล้วก็การที่เราอยู่ตรงเนี้ยนะฮะคนเราทำเป็นทุกอย่างไหมเราต้องซ่อมเราต้องปลูกบ้านเองได้ไหม แบบเออไปตัดไม้อะไรต่างๆนั่นนู่นนี่ทำเองทุกอย่างนะครับไม่มีทางนะครับผมกับข้าวตายพอดีนะฮะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับไม่ว่าอย่างไรก็อย่างหนึ่งนะครับนั้นไม่งั้นคือชีวิตเราไม่มีเวลาทำอะไรเลย นะฉะนั้น เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ยคุณสลบหรืออะไรต่างคือแบบ ใช่ไหมคุณก็ไปหาหมออะไรต่างๆก็มีคนรถพยาบาล ดังนั้นไอ้ความเชื่อว่าเฮ้ยเราไม่ต้องพึ่งพาใครเนี่ย มันไม่ถูกนะครับแต่คือตัวละครก็เออไปเชื่ออย่างนี้นะก็ลักษณะเนี้ยครับเขา believe the lie นะครับมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเช่นเงินจะนำความสุขมาให้อย่างนี้นะฮะพอถึงเวลามันก็ไม่สุขนะครับนักเศรษฐีฆ่าตัวตายก็เยอะแยะไป นะครับ เขาบอกว่าอย่างเช่นเชื่อว่าไอ้คนที่แบบ อยู่แบบโดดเดี่ยวเนี่ยมันโง่นะฮะ โง่นะครับเป็นเรื่องเรื่องโง่ๆนะครับที่ไปอยู่คนเดียวนะฮะเงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนั้นต้องแบบอยู่แบบเยอะๆมีครอบครัวอะไรต่างๆคือแบบ อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือความเชื่อที่ผิดเนี่ย เพราะบางทีเขาอยู่คนเดียวอาจสบายใจก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีญาติพี่น้องที่มันแบบ มันเป็น toxic อ่ะมันจะ มาแต่แบบมันจะเชื่อเฉือนกันนะฮะมันจะจะแย่งสมบัติกันแบบพร้อมที่จะฆ่ากันอะไรเงี้ยเฮ้ยอยู่คนเดียวสบายใจกว่านะครับปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะ หรือว่าคิดว่าการฆ่า พวกฆาตกรนะฮะฆ่าพวกไอ้พวกวายร้ายพวกอะไรเนี้ย มันไม่ใช่การ มันไม่ไม่มันไม่ได้ทำเราให้เราเป็นฆาตกรนะครับแต่ว่ามันทำให้เราเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นฮีโร่นะครับเป็นเป็นเป็นแบบเป็นเป็นผู้บำรุงความยุติธรรมอะไรประมาณนี้คือคิดว่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็คือมีความเชื่อผิดๆนะฮะลักษณะนี้นะครับ believe the lie ต่อไปนะครับเป็น cue their aha moment นะครับก็คือ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็บางทีเราจะไม่ค่อยได้ ทำกันนะครับในนิยายของเราก็คือ aha moment aha moment หมายถึงว่า เหมือนกับยูเรกาเนี่ยนะคือจุดเริ่มต้นของ aha moment เนี่ยก็คือยูเรกานี่แหละ นะครับเป็นเรื่องราวของอะไรวะ อ่าจำชื่อไม่ได้ นะช่างมันนะครับ ก็ที่มันกำลังจะหาวิธีการว่าจะชั่งจะจะชั่งน้ำหนักทองยังไงนะฮะเพราะว่าแบบมันเป็นมงกุฎนะมันรูปร่างมันแบบ คือมันหาปริมาตรไม่ได้เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันแบบ มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมอ่ะมันคำนวณไม่ได้ไง ไม่ใช่วงกลมคือมันไม่ใช่แบบรูปทรงเรขาคณิตที่แบบสมมาตรกันอ่ะมันคำนวณไม่ได้เอ๊ะมันจะทำยังไงวะ อะคิมิดิสนะครับรู้สึกอะคิมิดิส แล้วก็ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บ ลงไปในอ่าง ปุ๊บน้ำก็ไหลออกมาเฮ้ยมันก็คิดว่าเอ้ย เออน้ำที่มันไหลออกมาเนี่ยมันเท่ากับจำนวนน้ำหนักของตัวเราเว้ย นะคือไม่ว่าจะรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ยเออพอเราเอาน้ำตรงนี้มาไปชั่งได้นี่วาอะไรเงี้ยโอ้ยูเลกายูเลกาแปลว่าคิดออกแล้วนะครับก็วิ่งมาแก้ผ้า แบบ <laughs> ดีใจมากเลยครับผ้าผ้าเพิ่มไม่ได้นุ่งเลยนะครับแล้วก็รู้วิธีการนะเขาเรียกไอ้ ลักษณะนี้ว่า aha moment นะครับก็คือนะเวลาที่เรานึกอะไรขึ้นมาอยู่ดีก็นึกขึ้นมาได้นะครับอยู่ดีก็นึกขึ้นได้ปิ๊งขึ้นมาเนี่ยลักษณะนี้นะครับที่ตัวละครมันต้องมีนะครับ คือเราเป็นนักเขียนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆคนมีประสบการณ์ตอนนี้นะครับที่แบบไปอาบน้ำแล้วพล็อตมันจะออกมาตอนนั้นนะฮะเอ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบตอนช่วงสบายใจอันนี้คือ aha moment ซึ่งตัวละครเนี่ยมันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าเราเองก็มีประสบการณ์ตรงนี้อยู่นะครับนั้นมันจะมีแบบเอ๊ะนะปิ๊งอะไรขึ้นมานะสามารถทำได้นะครับจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆก็ทำได้นะฮะ aha moment ต่อไปนะครับก็คือ outside นะครับ should reflect the inside นะ ก็คือหมายความว่า appearance นะครับ สิ่งที่เราเห็นในภายนอกเนี่ย มันจะต้องสะท้อนสิ่งที่มีอยู่ในภายในของตัวละครนะฮะซึ่งมันมันมันจะมองไม่เห็นนะฮะมันจับต้องไม่ได้มันเป็นลักษณะของรูปเป็นนามธรรมอะไรต่างๆเนี่ยแต่คือว่าในสิ่งที่เห็นในภายนอกเนี่ย จะสามารถที่จะบ่งบอกได้นะฮะบ่งบอกได้ นะ นึกออกป่ะเราเราไม่ต้องไปบอกว่าไอ้คนนี้เป็นทหาร นะครับถ้าเกิดเขาตัดผมเกรียนมาเนี่ย เออรู้แล้วไอ้นี่เป็นทหารแน่นอนนึกไปฮะคือเขามีรูปแบบการตัดผมของเขาไงแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย ไอ้นี่หนวดหนวดหนวดเขาลุงลังแล้วก็ ผมยาวเนี่ย มันเป็นเป็นเป็นทหารหรือเปล่าวะเป็นฮิปปี้อ่ะเป็นแบบพวก homeless อะไรเงี้ยกันนะสามารถมันมีสามารถ สิ่งที่แสดงออกมาเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างนะครับ location นะ location หมายถึงว่า ไอคนนี้มันน่าจะ ดูน่าจะเป็นคนเหนือนะดูขาวๆนะคนเหนือหรือเปล่าเจ้าเจ้า อ่าหรือว่าดูแบบฝรั่งตาน้ำข้าวเลยอันนี้มันน่าจะเป็นฝรั่งนะ นะหรือว่าบางทีแบบเฮ้ยกลมๆเขียวๆฝรั่งนี่ว่าเออใช่อันนี้แน่นอน นะครับ แล้วก็ origin นะครับเหมือนว่าเอ๊ะถิ่นกำเนิดมันจากไหนนะก็อย่างที่บอกนะครับก็คือสิ่งที่เห็นในภายนอกนะครับมันแบบเฮ้ยถ้าเกิดแบบ เอ่อพวกแบบคอยาวมาเลยอะนะฮะใส่ห่วงที่คอกะเหรี่ยงแน่นอนนะครับนะฮะ ดูซิว่า ร่างกายเนี่ยแต่งตัวแบบไหนนะครับสมมติเด็กนักเรียนน่ะ เอาเสื้อออกนอกกางเกงหรือแบบอะไรต่างๆลุยๆลุยๆนะฮะเอ๊ะวินัยไม่มีนะฮะ นะอะไรต่างๆเนี่ยก็คือก็ก็ดูนะครับนะฮะถ้าจะมีวินัยก็เขาจะแต่งตัวให้เรียบร้อยอะไรต่างๆนะครับ อาชีพเนี่ยตรงอาชีพนะฮะไอ้นี่อาชีพเป็นอะไรคือชุดที่เขาแต่งก็จะบ่งบอกอันนี้คือเป็นเคอรี่นะฮะอะไรต่างๆนะครับส่งของเป็นอะไรเงี้ย messenger อย่างเงี้ยเรื่องใครแบบ ใส่เสื้อสีเขียวอะ บางคนนี่เราจะรู้สึกแบบทักผิดนะฮะถ้าเกิดใส่เสื้อกันหนาวสีเขียวมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยนึกว่า ไลน์แมนมาอะไรต่างๆเพราะว่าเออสิ่งที่ มันข้างนอกนะครับมันจะ reflect นะฮะข้อความหรืออะไรบางอย่างที่ที่เราไม่ต้องพูดอะนึกออกป่ะ นะฮะถ้าเกิดเราไม่ต้องพูดอะว่าเฮ้ย เราไอ้เนี่ยมันคือเคอรี่นะไอ้นี่มันคืออะไรแล้วรถสีส้มมาส่งของมันก็มันก็บอกได้นะฮะแต่เดี๋ยวนี้มี Shopee เลยนะฮะก็ต้องดูนะฮะ มีอะไรอีกนะฮะเป็นเรื่องของ trait ต่างๆครับเช่นแบบไอ้นี่มันซกมกนะฮะแบบตัวมันจะดูแบบมอมมอมเลยผ้าแบบไม่รีดอะไรอย่างเงี้ย อะไรเป็นต้นแบบเฮ้ยมึงตื่นสายแล้ววะแบบหัวกระเจิงเลยอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยคือคือสิ่งที่แสดงออกในภายนอกนะครับ เราไม่ต้องบอกเลยไอ้ตัวละครอื่นที่มันเห็นแบบเฮ้ย มันเพิ่งตื่นเหรอวะ ทำไมอ่ะขี้ตาติดอยู่เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมนั่นนะครับคือสิ่งที่ส่งออกนะครับไม่ใช่ส่งออกแสดงออกนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะให้อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยนะมองดูนะครับสิ่งที่แสดงสะท้อนออกมาเฮ้ย ไม่นอนเหรอ นะทำไมอ่ะคือแบบเป็นเพนด้าเลยอย่างเงี้ยนะก็จะมานั้นนะฮะมีอะไรอีกมีเรื่องของ finance นะครับแต่งตัวอะไรต่างๆดูอ่าไม่ดีนะครับดูเอ๊ะไอ้นี่ จนมั่งอะไรเงี้ยแต่บางทีนี่เขาอาจจะรวยนะครับมันมีอยู่นะฮะมีแปะแบบ ใส่เสื้อเก่าๆเกงอะไรนะเกงขาสั้นลากแตะไปขึ้นรถเมล์ ไป ไปหาตำรวจนะครับ ยศใหญ่นะฮะ ที่ขับแบบ รถหรูๆแพงๆนะครับไปทำอะไร ไปไปเก็บดอกเบี้ยนะฮะ <laughs> ไปเก็บดอกเบี้ยนะครับตำรวจเป็นคนกู้นะฮะอะไรต่างๆ อันนี้ฉะนั้นบางทีมันก็จะมีการหักมุมได้นะครับ ในสิ่งที่สิ่งที่แสดงออกภายนอกนะครับ เพราะว่าเออมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเสมอไปนะครับ แต่ว่ามันก็มีการแสดง แสดงออกขึ้นมาแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบโดยตรง หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ตรงกับข้ามกับสิ่งที่ที่เราเห็นก็ตามแต่บางคนแบบเฮ้ย มันเป็นคนที่เอ่อสกปรกอ่ะแต่ว่าวันเนี้ย มันแต่งตัวเรียบร้อยเลยอ่ะมันจะไปออกเดทอะไรต่างๆนะครับ มันก็เฮ้ยเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเพื่อให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นด้านดีของตัวเองอะไรต่างๆนะครับ ก็นี่ก็คือสิ่งที่ reflect ออกไปในนะครับห้าอย่างนี้นะครับ เอาไปเขียนในนิยายของเรานะครับ แสดงตัวละครของเราให้อ่ะมันสมจริงนะครับ มันน่าเชื่อถือมันเหมือนกับ ตัวละครมีชีวิตจริง ๆ นะครับ